กาญจนบุรียังเป็นที่ตั้งของหนึ่งในเรือนจำจังหวัดกาญจนบุรี ที่มีโปรแกรมการศึกษาเพื่อผู้ต้องโทษที่น่าสนใจและให้โอกาสในการเริ่มต้นใหม่ ด้วยความร่วมมือของนางสาวสุวิภาขนชัยภูมิ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองกาญจนบุรี และผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดกาญจนบุรี ภายในเรือนจำจังหวัดกาญจนบุรี ผู้ต้องโทษไม่เพียงแค่ถูกจำกัดเสรีภาพเท่านั้น แต่ยังมีศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองกาญจนบุรี ที่เปิดโอกาสให้ผู้ต้องโทษได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทั้งในด้านการศึกษาและทักษะอาชีพ ที่สามารถนำไปใช้ในอนาคต การศึกษาที่นี่ไม่ใช่แค่เพียงการเรียนรู้ในห้องเรียน แต่ยังเป็นการฝึกฝนทักษะที่จำเป็นในการดำรงชีวิตและกลับสู่สังคมอย่างมั่นคง เปิดโอกาสให้พวกเขามีชีวิตใหม่หลังจากได้รับการปล่อยตัว
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองกาญจนบุรี ร่วมกับเรือนจำจังหวัดกาญจนบุรี จัดกิจกรรมเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา การวัดผลระดับชาติ เอ็น เน็ต สอนผู้ไม่รู้หนังสือ การเรียนรู้ดิจิทัลผ่าน Google Meet เพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาปลายภาค อบรมผู้ช่วยบรรณารักษ์ห้องสมุดเรือนจำ ปฐมนิเทศนักศึกษาและพิธีไหว้ครู จิตอาสาผู้ต้องโทษจิตสาธารณะ สกรระดับอำเภอเมืองกาญจนบุรี ทักษะวิชาชีพซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า ทักษะวิชาชีพตัดผมชาย กิจกรรมพัฒนาครูประจำกลุ่มเรือนจำเพื่อพัฒนาศักยภาพในการสอน ประสานงานการศึกษาในการจัดการเรียนรู้ในเรือนจำจังหวัดกาญจนบุรี คุณธรรมจริยธรรมเพื่อสร้างจิตสาธารณะอยู่ร่วมกับชุมชนในสังคม
ศูนย์การเรียนรู้ในเรือนจำแห่งนี้ถูกตั้งขึ้นเพื่อสร้างโอกาสใหม่ให้กับผู้ต้องโทษ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะทั้งทางด้านวิชาการและอาชีพ ซึ่งไม่เพียงช่วยลดความเสี่ยงในการกระทำผิดซ้ำ แต่ยังช่วยให้ผู้ต้องโทษมีเครื่องมือในการสร้างชีวิตใหม่ เมื่อออกจากเรือนจำ และเป็นการส่งเสริมให้พวกเขามีทักษะในการหางานและสร้างชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม การศึกษาในเรือนจำไม่ใช่แค่การเปิดโอกาสในการเรียนรู้ แต่มันคือการสร้างชีวิตใหม่ให้กับผู้ที่เคยหลงผิด ช่วยพวกเขาพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า และกลับสู่สังคมด้วยความมั่นใจ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากโครงการการศึกษานี้ ไม่ได้จำกัดแค่ผู้ต้องโทษ แต่ยังส่งผลดีต่อสังคมโดยรวม โอกาสในการศึกษาไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้ต้องโทษ แต่ยังเป็นการสร้างความหวังและโอกาสใหม่ให้กับสังคม การให้อีกครั้ง ไม่ใช่แค่การให้อภัย แต่คือการให้อะไรบางอย่างที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริง จังหวัดกาญจนบุรี ไม่เพียงแค่เป็นบ้านเกิดแห่งประวัติศาสตร์และความงามธรรมชาติ แต่ยังเป็นแหล่งที่เปิดโอกาสใหม่ให้กับผู้ต้องโทษ ผ่านการศึกษาและการพัฒนาทักษะ เพื่อให้ทุกคนสามารถมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคม และที่นี่จังหวัดกาญจนบุรี ความหวังใหม่เริ่มต้นขึ้นจากการศึกษาและโอกาสที่ทุกคนสมควรได้รับ